อ๋อ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องปองป่าสบายดีกันสุขสนพี่น้อง ทักทายพี่น้องยามมาเช้า เอฟ ซี ของยายบนสุขสุขคนค่ะ มากินกาแฟ เช้าๆหนาวๆพี่น้องหนาวแล้วได้สองหมื่นหนาวรู้สึกว่าหนาว ลูกจากบนนอนในหนาบ่ล่างนะกินกาแฟกับพี่น้องเอ้ย กินกาแฟก็เฮ็ดหยังมาเนี่ย พี่แล้วนั่งเฮ็ด อืม นั่งเฮ็ดหมวกนั่งเฮ็ดผ้า เมื่อคืนนี่ก็นอนตะเวน หาอ่านคอมเมนต์หาอ่านไอ้ ข้อความทั้ง แมสเซนเจอร์กับ เอฟ ซี กับเพื่อนกับฝูง ยังบ่ได้ทักพี่น้องเมื่อยเมื่อยตา เขาเฒ่าแก่แล้วเนาะ เฒ่าแก่แล้วเขากับเพ่งเล็งหลาย กินขนมปังกับ แยมพี่น้อง แยมบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ เอาผ้าเอามา ชุดนี้ จะฝากให้พี่นัทพี่น้องจะฝากไปให้พี่นัท หมู่บ้านนี่โชว์เนาะโชว์ของโชว์อ่างานฝีมือเจ้าของ บัดนี้ อ่าก็เลยว่าเพิ่นก็ชอบเนาะเพิ่นก็เคยเคยเว้าหลายเทื่อแล้วล่ะว่า แล้วจะได้เป็นของสำรวยงานแต่งลูกสาว บัดนี้ ยายบนก็เลยว่าสิไปเบิ่งให้ยายบนเพิ่นบ่ได้ไปยักเทื่อ มันจะมีร้านขายพวก พวกนี้อยู่พวกของชำร่วยพวกของฝากของหยังเนี่ยอยู่ในประเทศ บ่กับบ่รู้ว่าตอนนี้เขายังมีบ่ยายบนบ่ได้ไปก็เลยบ่ได้ส่งให้เราจักเทื่อบัดนี้ก็เลยสิเอาของตัวเองให้เรา เพราะว่าแล้วก็ มีน้ำใจกับครอบครัวยายบลตลอดนะคะพี่นัทนี่ จะเป็นช่วง คริสต์มาสช่วงปีใหม่หรือหยังกระช่างเนาะเราสิ นึกถึงครอบครัวของยายบลตลอดเหมือนกับว่าเรากับเป็นพี่สาวเป็นญาติผู้ใหญ่ผู้หนึ่ง ฝากของฝาก แม่เจ้าของกินน่ะ เนื้อแดดเดียว ของอยู่ของกินบ่อนใดเขาขายแล้วก็ซีเอฟมาให้ส่งมาให้ เสื้อผ้า ชุดนอกชุดนอนผ้าชุดตรงชุดโต เงินแล้วก็ฝากมาให้ใช้ให้ลูกหลาน ซื้อขนมข้าวต้ม ฝากมาให้พอ ฝากมาให้พอยายบล ถึงบ่หลายแล้วก็ มีน้ำใจอ่ะพี่น้อง เลย นับถือกันเนาะแต่ยายบลกับมีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนคือกัน ที่อุปถัมภ์ค้ำชูก็บ่เคยลืมดอกแต่ละคนนะคะพี่น้อง ก็บ่เคยลืม เดี๋ยวอยากกินบัวหิมะ ก็เดี๋ยวจะไปสอบถามเบิ่งว่าเขาเขารับส่งให้บ่ เป็นเป็นผักเป็นผลไม้เนาะ มื้อนี้คาดว่านะคะจะเสร็จสามชุด คือเมื่อวาน เมื่อวานนี่เขาเฮ็ดแล้ว ชุดสีม่วงอ่ะชุดหนึ่ง แล้วของเขามีอยู่แล้วชุดหนึ่งสีน้ำตาลนะคะเป็นของ ของคุณลินดานะคะเป็นของคุณลินดา เดี๋ยวจะใส่กล่องไว้เดี๋ยวจะเอาขอทียูแล้วก็จะแพ็คลงกล่องไปให้ เป็นสี สีนี่แหละพี่น้องนะคะ สีสีม่วงนี่แหละสีม่วงอันนี้ก็เฮ็ดอีกเจ้านึงนะคะนี่สีม่วงนี่มันมีมันมีแค่สองชุดนะคะพี่น้องมันจะได้แค่สองชุด กับเบิดไปทีเรียบร้อยน้องปุกกี้สั่งมาหาชุดนะคะหาชุดกับมีสีม่วงน้ำก็เลยบอกว่า สีม่วงหมดไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นสีอ่า สีชมพูครีมครีม ออกสีชมพูครีมครีม
เสร็จยัง ขี่แตกแล้วมาทันโรงเรียนแล้วมึง
เอาสั่งหาชุด ได้ตอนไหนก็บ่บ่รีบ นะของน้องปุกกี้นะ รอน้ำพริกปลาทู พริกปลาร้าน้ำ ของคุณลินดาเนี่ยก็ เป็นน้ำพริกปลาทูพริก พริกปลาทูสี่กิโลนะคะพี่น้อง สี่กิโลพร้อมกับผ้าอีกสองชุด เขาจะส่งผ้าไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับ อ่า พี่ พี่สว่างนะคะพี่สว่าง เพิ่นได้แล้วเพิ่นเพิ่นใส่หมวกแล้วก็พันคอแล้วก็ถ่ายรูป อ่าส่งมาให้เบิ่งอืมสวยงามมากแล้วเป็นคนผิวขาวเนาะ เราสีน้ำเงินตัดสีผิวเราอย่างงามเลยพี่น้อง ชอบมากแล้ว แล้วได้ไปสีน้ำเงินสีเทา ตอนนั้นสีน้ำเงินเขามีเอสีเทาเขามีอยู่สะสองเขาไม่เห็นอีกเพิ่มเป็นสีนะคะกะส่งไปเบิดเรียบร้อยแล้วนะคะสีสีชุดสำหรับสีเทา ไม่ได้ไปทางไหนย้อนมาหยัง ย้อนว่าคุ้มเห็ดอันนี้แหละพี่น้อง แล้วคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะตอบ ตอบคำถามของ เอฟ ซี เด้อพี่น้องตอบคำถามของ เอฟ ซี ว่าที่เข้าไปในเว็บ เว็บไทยคิวบิด แล้วส่งข้อความบ่เห็นกัน บ่เห็นข้อความกันไทยคิวบิดมันจะเป็น ลักษณะจังสี่เด้อพี่น้อง นี่นะคะคือไทยคิวบิดเนาะ อ่า แล้วมันจะมีคำว่าล็อกอินเข้าใช้นี่ก็คือเป็นปกตินะคะเพราะว่า ก่อนเฮาสิล็อกอินเขาล็อกอินเข้าใช้นะคะ อ่ามันก็จะ มันก็จะเป็นอ่าข้อความขึ้นมาให้เราให้เราสมัครลงชื่อเข้าใช้เอาเฮาสมัครลงชื่อเข้าใช้แล้ว แต่ว่าหน้าหน้าเว็บไซต์เวลาเฮากดเข้าไปนะมันก็จะเป็นเหมือนบางหัน นะคะเพราะเฮากดเข้ามาแล้วมันก็จะวิ่งมาตรงหน้านี้นะคะหน้านี้หน้านี้คือเป็นหน้าของอ่าสมาชิก เศร้ามากสิละวุ่นวายพี่น้องยังไม่ยังมัน เขา โฆษณาหาเสียงอันนั้น หาเสียงอันอบต เดี๋ยวก็ประกาศขายของเดี๋ยวก็หาเสียงอบตเบอร์นั่นเบอร์นี้อยู่เบิดมือพี่น้อง
ไปใส่รองเท้านักเรียนรอ
นะแล้วมันก็สิเป็นขึ้นมาแบบนี้นะคะขึ้นมาแบบนี้ก็คือเป็นสมาชิกอยู่ในนี้ แล้วสมาชิกอยู่ในนี้นะคะเขาก็จะ อ่า แนะนำเขาว่า เลือกสมาชิกที่คุณถูกใจด้านบนแล้วเขียนข้อความสั้นๆเพื่อแนะนำตัวนะคะอันนี้จะเป็นแบบนี้เขาก็มาเขียนลงช่องนี้นะคะพี่น้องนี่เขียนลงช่องข้างบนสีเขียวๆนี้นะนี่ อ่าช่องนี้แล้วก็เขาก็กดส่งกดส่งเข้าไปเขาจะแตะนะคะแตะอืมเขาเขามักผู้ใดอ่าเขาเข้าไปเบิ่งโปรไฟล์แล้ว นี่สมาชิกของเขานี่เขามักผู้ใดเขาเข้าไปเบิ่งโปรไฟล์แล้วเขาแตะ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  แตะแล้วเขาก็เขียน hello say hello ไปมันบ่ hello say hello ไปแล้วเขาก็ส่งปึ๊บมันก็จะวิ่งเข้าไปที่โปรไฟล์ของเขา ก็เฮ็ดให้เฮ็ดให้เขาฮู้ว่าเฮาอ่ะ อ่าส่งข้อความหาหรือว่าแสดงความสนใจแล้วมันก็สิอ่า ตัวเว็บเนี่ยนะ มันก็จะมีข้อความไปหาอ่าสมาชิกคนนั้น นะคะสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มคนนั้น แล้ว อ่าเขาก็จะเข้ากลับเข้ามาดูข้อความของเราเพื่อเมื่อเมื่อเมื่อเขาเห็นข้อความที่ส่งหา เขาก็จะกลับเขามาเบิงว่าผู้ใดส่งข้อความหาเขาอ่าเขาก็จะเห็น เขาก็จะเห็นคอมเมนต์เฮานะคะเห็นคอมเมนต์เฮาแล้วก็เห็นโปรไฟล์ของเราอ่าถ้าเขาสนใจเขาก็จะตอบกลับมา ถ้าเขาสนใจที่จะตอบกลับมานี่คือเป็นสมาชิกที่เสียเงินนะคะที่เขาเสียเงินเด้อพี่น้อง ถ้าเขาว่าเสียเงิน เราส่งข้อความไปทางเว็บไซต์มันก็จะบล็อกเป็นรูปกุญแจไว้ไม่ให้อ่าน ถ้าถ้าคนไหนที่บ่เสียเงินส่งมาหาเฮาก็คือกันนะคะมันจะเป็นอ่ารูปกุญแจบล็อกไว้บ่ให้เห็นข้อความมันก็จะบอกว่าให้เฮาอัปเกรด ให้ให้เฮาอัปเกรดสถานะสมาชิกก็คือมันอยากให้เฮาเสียเงินนั่นแหละพี่น้อง ถ้าเฮาไปอัปเกรดตกลงก็จะเป็นว่าเราเสียเงินเดือนละได้ป่ะนี่อะเดือนละพันห้าสองพันสามพันมันมีเบิดนะคะมันมีเบิดแต่เฮาก็ต้องไปอัปเกรดเด้อพี่น้องเด้อรอไว้เลย ผู้ใดสนใจเฮา มันทักมามันสิเสียเงินเอง บ่ต้องไปเสียเงินนะคะ แล้วเฮาสิรู้ได้จั่งใดว่าผู้ใดเสียเงินบ่เสียเงินถ้าเขาส่งข้อความมาหาเฮา นะถ้าเขาส่งข้อความมาหาเฮาเฮาเห็นก็แสดงว่าคนนั้นเขาเสียเงิน นะแล้วที่นี่นะคะ รูปโปรไฟล์นี่เด้อสิสิบอกนะคะถ้าเป็นสีน้ำเงินนะคะนี่ถ้าเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ เขาเป็นสมาชิกที่เสียเงินแล้วนะคะเป็นสมาชิกที่เสียเงินแล้ว เฮาก็ทักทายเขาไปได้นะคะเราส่งข้อความหาเขาได้ ส่งข้อความหาเขาได้แล้วมันก็สิไปเด้งอยู่ที่เขานะคะนี่แบบนี้แบบนี้คือเขาเสียเงินแล้วนะคะรูปโปรไฟล์นี่จะเป็นตุ๊กตาสีน้ำเงินนี่นะพี่น้อง ก็สิประมาณนั้น นี่เพราะว่าประเทศใดก็แล้วแต่ถ้าตุ๊กตาสีน้ำเงินหรือว่าสีทองจะเป็นสมาชิกที่เสียเงินแล้วนะคะเขาสามารถส่งข้อความหากันแล้วก็เห็นกันได้นะคะแต่ สมาชิกใดที่นี่เป็นแบบนี้นะคะเป็นรูปสีเทาๆแบบนี้จะยังไม่เสียเงินแล้วเขาสามารถรู้ได้ว่า อ่าตอนนี้ผู้ใด อ่าใส่อยู่ผู้ใดอ่อนอยู่จังสิ เขาก็เข้าไป เฮาก็สิเข้าไปตรงคำคำว่าอ่าตรวจสอบสมาชิกเด้อพี่น้อง เรามันก็จะขึ้นคำว่า on นะคะ on เขียวๆอ่ะ ถ้าเขาส่งข้อความไปในตอนนั้น คือเขาก็เห็นในตอนนั้นเลย แต่ว่าถ้าเขาส่งไปธรรมดาเดียวนั้น เขาเฮ็ดงานหรือเขาพันว่าง เขาก็ยังบ่เบิงเขาบ่ได้ on ก็คือเขายังบ่ได้เบิงหรือบ่ตอบ หรือเบิงแล้วบ่ตอบก็แล้วแต่นะคะ อันนี้คือเป็นการที่เฮาทัก หลายคนบ่เข้าใจนะคะ ว่าสมัครแล้วแต่ว่าบ่รู้วิธีการใช้บ่รู้วิธีการเล่น นะดังที่ที่ยายบลแนะนำไปเนาะถามเขามาหลาย เพราะว่า ยายบลเจอกับพ่อใหญ่ฝรั่งหลาย ๆ คนที่แบบเหมือนจริงใจละจริงใจละจังพ่อใหญ่ อ่าทางสวีเดนที่เราส่งเงินให้นะซุมื้อนี้ยายบลกับพ่ออยู่ในเว็บนี่แหละพี่น้องยายบลเล่นเว็บเดียว แต่สำหรับพ่อใหญ่ทางออสเตรียออสเตรียนะคือเป็นกิ๊กเก่าพี่น้องตั้งแต่ก่อนเจอกับพ่อใหญ่บิวนะอันนี้จะเอาสู่ฟัง คือหลายคนถามมาว่า เอาไปเจอกันตอนใดไปเจอกันไว้แท้ อ่าคือได้ไปเดทกันคือได้ไปหากัน รู้จักกันมาแตะเว็บใดแต่ตอนใดสำหรับพ่อใหญ่ทางออสเตรียนี่นะคะยายบลหูจักกับเราตั้งแต่เราได้เจ็ดสิบ สี่เจ็ดสิบห้าปีนะจนตอนนี้เราได้แปดสิบปีพี่น้อง หลายปีแล้วว่าเท่าไปแต่ก่อนพ่อใหญ่บิวเนาะ บัดนี้พ่อใหญ่ทาง สวีเดนเด อ่าคบกันได้จักปีพ่อใหญ่สวีเดนนี่ยังบ่ทันพอปีพี่น้องเพิ่งจะได้สี่เดือนห้าเดือนนี่แหละนะคะสี่ห้าเดือนเขา แต่ก่อนหน้านั้นยายบลกับบ่ใครได้สนใจเล่านะคะเราทักมาเราโทรมายายบลกับคุยแน่บ่คุยแน่ก็คือเหมือนกับว่า ไม่ได้ สนใจซะเท่าไหร่อย่างประมาณนี้ตอนนั้น คือยายบลน่ะคุยกับพ่อใหญ่เตอร์กับพ่อใหญ่ทางอ่าเนเธอร์แลนด์นะคะทางเนเธอร์แลนด์นี่คือจนเฮาได้เอารูปมาเอาวิดีโอมาแปะให้เบิ่งว่าหน้าตาเราเป็นอย่างไร อ่าก็เหมือนจริงจังนะคะ แต่ตอนนี้ถามมา อ่าการ ติดต่อเป็นยังไงก็ยังคงเรื่อยๆนะคะ แต่การวิดีโอก็น้อยลงนะคะ ตอนนี้น้อยลงมากเลยบัดนี้เฮาก็เลย น้อยลงเพราะเพราะอีหยังเพราะว่าช่วงช่วงแรกยายบลกับอ่าบอกแล้วไปว่ายายบลจะไปเฮ็ดงานบ่มีเวลา call แต่โอเคส่งข้อความเนี่ยอาจจะส่งได้ทุกมื้อแต่ว่า อ่าวิดีโอคอลบ่สะดวกก็คือเป็นคนบอกเล่าแล้วถ้าฉันว่างฉันจะโทรเองก็ปรากฏว่ายายบลบ่ได้โทรเลยพักหลังๆมา อ่าพอยายบลว่างยายบลก็โทรไปแล้วก็ยากเออเราก็บอกว่าแล้วยากบัดนี้ก็บ่รู้คือกันว่าเป็นข้ออ้างหรือว่าอีหยังก็คือสิประมาณ ยายบลก็มีข้ออ้างแล้วก็มีข้ออ้างแต่ซุมื้อนี้ก็ยังคุยกันนะคะ แต่บ่ค่อยได้วิดีโอคอล ก็บ่เป็นหยังนะคะ ถ้าใช่มันก็ใช่บ่ใช่ก็บ่เป็นหยังบัดนี้ อ่าเฮาสิเน้นมาทางนี้นะคะ เราเท คะแนนมาทางประเทศสวีเดนนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าเราเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็มีแผน นะคะ มีแผนร่วมหอลงลงกัน แล้วก็ส่งเงินส่งทองให้ แล้วก็มีแผนว่าสิมาเร็วๆนี้นำนะคะพี่น้องแล้วเดทกันแล้วสิเป็นไปจังใดเดี๋ยวเฮาจังอัปเดตชีวิตการอ่า คุยหรือแชททางออนไลน์นะคะว่า มันสิเป็นจังได แล้วก็หลายคนก็ถามมา ขนาดยายบนบ่ได้เว้าในในคลิปนะคะเพราะว่า อ่ายายบนก็บ่อยากมีดราม่าสักเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับฝรั่งยามใดยายบนจะต้องมีดราม่าเข้ามาทุกคลิปนะคะเม่นสองเม่นประจำ บัดนี้ ยายบนก็เลยว่าอ่ะเฮามีอีหยังเฮ็ดไปเฮาก็เฮ็ดไปเรื่องเรื่องส่วนตัวเรื่องฝรั่งเอาไว้ก่อนนะคะให้มันแบบว่าอ่าชัดเจนกว่านี้เฮาจังเขาบอกกันอีกทีนึงแต่ว่าจังพ่อใหญ่ทั้งออสเตรียนะคะหลายคนก็ว่าแล้วยายสิเอาจังไดยายสิเลิกกับเราอ่ามาคบกับพ่อใหญ่ทั้งสวีเดนเลยบ่ อันนี้เฮาก็ยังบ่ทันได้ อ่าฟันธงหรือการันตีว่าเฮาจะเอาผู้ใดนะคะบางคนก็ว่าให้จับปลามือเดียวอย่าจับปลาสองมือมันจะพลาด ยายบุญหูนะคะหูในสถานการณ์ตอนนี้แล้วก็รู้ในสถานะว่าเราคบกันแบบไหนเพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ อ่าลงเอยกับไผนะคะบ่ได้แต่งบ่ได้จดทะเบียนหรือว่าบ่ได้ให้คำมั่นสัญญากับไผผู้ใดผู้หนึ่ง เป็นมันเป็นเหมาะไปกว่ากันนะคะถ้ามันชัดเจน ถ้าสมมติว่าพ่อใหญ่ทางสวีเดนที่ยายบุญเทคะแนนอยู่ตอนนี้มันโอเค เราก็จะบอกกับพ่อใหญ่ทางออสเตรียนะคะให้เราทำใจให้เราหาผู้ใหม่ประมาณนั้นนะคะแต่เราก็โทรมาทุกมื้อ แล้วก็เว้าเรื่อง จะเอาไปทุกมื้ออืม แต่เราเสียอย่างคือพ่อใหญ่นี่เราจะ ไม่ส่งเงิน ถ้าเราไปแล้วเราบ่ส่งเงินพี่น้อง เราบ่ส่งเงินเดี๋ยวยายบนก็บ่เคยเว้าเรื่องว่าเธอไปแล้วเธอต้องส่งเงินให้ฉันได้จังซั่นจังซี่บ่เว้านะคะยายบนบ่เว้าแต่เราก็ควรจะรู้นะคะว่า ถ้า อ่าเราจะเอาเฮาไปอยู่หรือว่านู่นนี่นั่น เราต้องส่งเสียในช่วงระยะที่เราบ่ได้มาหาเฮาเรารู้ว่าเฮาต้องกินต้องใช้แต่เราบ่ได้ส่งพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นข้อเสียของเราแต่พอใหญ่ทางสวีเดน เราบ่ทันได้มีหยังกันกับยายบุญบ่ทันได้เห็นกันเรายังส่งนะคะเรายังส่ง เราจะเป็นห่วงเป็นใยในเรื่อง การอยู่การกิน ว่าย่านเฮาลำบากอิหยังประมาณนี้ แล้วแต่ละมื้อนี่ เราก็สิโทร วิดีโอคอล ถามนั่นถามนี่แล้วก็เราก็สิถ่ายการเป็นอยู่ของเราให้เบิ่งทุกมื้อพาย่างเลาะพาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราก็จะถ่ายให้เบิ่งเราจะเป็นคนที่ว่าเปิดเผยนำนะคะ ก็เลยว่าโอเค จังไดเฮาก็ คบกันไปแล้วก็เดี๋ยวชัดเจนจังไดจังเว้ากันอีกเทื่อนึงเนาะเรื่องนี้นี่คลิปนี้ยายบนกะ มาตอบคำถามแล้วก็มาแนะนำเรื่องการใส่เว็บไซต์ตัวนี้แหละนะคะไทยคิวบิดที่หลายๆคนประสบความสำเร็จแล้วก็นะคะพี่น้องบ่แม่นว่าจะมีแต่คนดีเด้ออยู่ในเว็บมันก็มีทั้งดีและเสียมีทั้งสแกมเมอร์และ scam และคนดีปนปะปนกันอยู่ในนี้พี่น้องเขาก็คัดสรรผู้หญิงคือกันนะคะ ผู้หญิงนี่เยอะมากอยู่ในนี่หลายแห้งจังพอใหญ่ทั้งสวีเดนแล้วสอสู่ฟังเลยว่า อ่าทักมาหาฉันแต่ละมือเยอะแยะมากมายมีฮอดกระเทยแล้ว <laughs> กระเทยไทยก็มีแล้วว่า อันทักมาหาเราแต่เรากะแต่ว่าตอนนี้เราปิดแล้วนะคะเราออก เราเราเราบ่เสียเงินแล้วตั้งแต่เราเจอกับยายบนเราบ่เสียเงินแล้วพี่น้องเราสิอ่า ปิดแบบว่าจังไดล่ะคือ เล่นบ่ได้ก็บ่เล่นแล้วอีหยังประมาณเนี่ยก็คือเรา เราว่าฉันเจอฉันเจอเธอแล้วฉันฉันจบแล้วแล้วว่าฉันจบแล้วอืม รูปของยายบนรูปใดรูปใดก็สร้างพี่น้องเราสิ เอาไปเฮ็ดเป็นรูปอ่าหน้าจอโทรศัพท์หน้าจอแท็บเล็ต หน้าจอคอม รูปใดที่เรามักนะรูปใดที่เรามักเราเราไปก๊อปมา แล้วขอไปซองเฟซยายบนได้เพราะว่าเฮามีเฟซมีหยังกันจังซี่นะ แล้วก็สิไปก๊อปมาแล้วแล้วก็ เอามาเฮ็ดเป็นรูปโปรไฟล์นู่นนี่นั่นให้ เอาไว้ในในในโทรศัพท์หรือเอาไว้ในอันนี้เล่าจังซี่นะพี่น้องฉันเปิดขึ้นมาฉันก็สิเห็นฉันก็สิเห็นอ่ารูปเธอเลยอย่างซี่นะอังซี่แล้วก็เป็นเอกสาร อ่าที่เราส่งเงินส่งหยังมาให้แต่ละงวดแต่ละอาทิตย์พี่น้อง เป็นของ Western Union เนาะ Western Union แต่ก็มีคนที่เขามาชอบดราม่ายายบนว่า อ่า จักแมนบ่แมนอีหยังซี่นะแต่เฮาก็บ่ได้สนใจดอกเสือบ่เสือก็สร้างอันนี้เฮาบ่ได้จ้างให้เสือเนาะ เราเฮ็ดหยังนี่เราก็สิส่งมาให้เบิ่งเฮ็ดกับข้าวซ่อม ซ่อมเอาไฟซ่อมหยังเราเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่นี่เราสิวิดีโอคอลแล้วก็หลังจากนั้นเราก็สิถ่ายนะคะถ่ายแล้วก็ส่งให้เฮาเบิ่งอืม นั่นล่ะพี่น้องเราเฮ็ดหยังเราก็สิส่งให้เราเบิ่งเฮาเบิ่งตลอดจังซี่นะ ก็คือเราโอเคอยู่แล้วก็เดี๋ยวลองเบิ่งว่าเฮาเดทกันแล้วสิเป็นจั่งใดนะ อันนี้ก็ ชีวิตคนเฮามันบ่แน่นอนพี่น้องมันบ่แน่นอนจักอย่างดอก เอาเป็นว่า ถ้าใช่ก็ใช่บ่ใช่ก็บ่เป็นหยังเฮาก็ หาใหม่ไปอีก ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณพี่สว่างนะคะขอบคุณพี่สว่างมากขอบคุณ อ่าสำหรับ เอฟ ซี นะคะที่ได้รับของแล้ว ส่งข้อความมาบอกว่าได้รับของแล้ว เนาะก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเอาละคลิปนี้หลายนาทีแล้วพี่น้องก็อาจจะมีสาระในบ่มีสาระในเรื่องเล่าวต่างๆของเจ้าของ ที่เราสู้กันฟังนะคะพี่น้องเฮา บอกไปเฮ็ดไปก็บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดเอาฝากแน่ก็แล้วกันสำหรับ เอฟ ซี อยากได้ อยากได้เอ่อ ผ้าพันคอนะคะจะเป็นสีใดทักเข้ามาได้นะคะในในไลน์หรือว่าจะเป็นทางอ่า Messenger ทาง Facebook นะคะบนเลื่อยไทยส่งเด้อพี่น้องหรือจะเป็นเบอร์โทร เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก สาม นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก สาม เป็นเป็นเบอร์ติดต่อของยายบลนะคะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องมันยาวแล้ว พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ